สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูอีกแล้วนะครับ ในห้องเรียนดนตรีกับครูวิษณุนะครับ วันนี้นะครับครูจะพาพวกเรานะครับไปเรียนนะครับ ในหัวข้อเรื่องการใช้และบำรุงรักษาเครื่องดนตรีนะครับวันนี้นะครับก่อนที่พวกเราจะไปเรียนนะครับเดี๋ยวพวกเราไปทราบจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ครับ ครับนักเรียนสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่พวกเราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือ 1. อธิบายวิธีการใช้และบำรุงรักษาเครื่องดนตรี 2. ใช้และบำรุงรักษาเครื่องดนตรีได้ถูกต้อง 3. เห็นความสำคัญของการใช้และการบำรุงรักษาเครื่องดนตรีที่ถูกต้องนะครับสำหรับการใช้และการบำรุงรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ ก็คือเครื่องดนตรีของไทยเรานะครับ แบ่งออกด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะก็คือเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตีแล้วก็เครื่องเป่านะครับ ซึ่งเครื่องดนตรีไทยของเรานะครับ จะมีรูปร่างนะครับ และลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นในการใช้เครื่องดนตรีแต่ละประเภท จึงต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ และมีการดูแลนะครับ อย่างถูกวิธีนะเพื่อให้เครื่องดนตรีไทยนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ และมีความคงทนถาวร ให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ดีนะและมีคุณภาพนะครับสำหรับการใช้นะครับและบำรุงรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ เครื่องแรกเลยนะครับที่พวกเราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเครื่องดนตรีไทยประเภทดีดนะครับสำหรับเครื่องดีดนะครับเป็นเครื่องสายนะครับที่ใช้มือหรืออุปกรณ์ดีดสายนะครับ ที่ใช้มือหรืออุปกรณ์ดีดสายเครื่องดนตรีนะครับใช้นิ้วมือกดสายที่นมหรือสายสะพานนะครับให้เกิดเสียงนะครับ เช่นจะเข้กระจับปีซึงนะครับ ซึ่งมีวิธีการใช้ในการบำรุงรักษาเครื่องดนตรีดังนี้นะครับ เครื่องแรกเลยนะครับก็คือเครื่องดีด ครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องดีดนะครับ 1. ควรลดสายให้หย่อนพอสมควรนะครับ และต้องดูไม่ให้ส่วนประกอบอื่นหลุดหายไปนะครับ 2. ทำความสะอาดเครื่องดนตรีทุกครั้งนะครับ โดยใช้ผ้านุ่มสะอาดเช็ดหลังใช้เครื่องดนตรีเสร็จ 3. นำผ้าที่ตัดไว้เฉพาะรูปร่างของเครื่องดนตรีมาคลุมให้มิดชิด หรือเก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อย 4. ถือเครื่องดนตรีให้ถูกลักษณะ เช่น จะเข้จะใช้วิธีการอุ้ม โดยเอามือของกระพุ้งเข้ากับเอวของผู้ถือ ให้หางจะเข้ไปทางด้านตัวผู้ถือ แล้วนำเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ครับ ต่อไป เครื่องที่2นะครับก็คือเครื่องสี ครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีนะครับ วันนี้นะครับครูนะครับนำตัวอย่างก็คือซออู้มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะครับสำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับซออู้นะครับก็คือ 1 เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะครับลดสายลงพอประมาณนะครับเลื่อนหย่องหรือหมอนรองสายขึ้นนะครับไปที่ขอบของกะโหลกนะครับหรือกระบอกซอนะครับ 2. ทำความสะอาดคันชักนะครับกะโหลกซอ คันทวนและสายด้วยผ้านุ่มนะครับแห้งสะอาด 3. นะครับเก็บคันชักเข้าที่โดยจัดระดับคันชักกับตัวซอให้เข้าที่ นะครับ 4. นำเครื่องดนตรีนะครับเก็บเข้าถุงผ้า หรือกล่องซอให้เรียบร้อยหลังใช้งานเสร็จ 5. ต้องระวังไม่ให้กระโหลกซอนะครับกระแทกกับของแข็ง และ ถูยางสนให้หางม้า ของคันชักก่อนเล่นเสมอ นะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการดูแลรักษานะครับเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสีนะครับต่อไปนะครับ การดูแลรักษานะครับเครื่องที่3ก็คือเครื่องตี ครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีนะครับวันนี้ครูก็นำตัวอย่างนะครับก็คือการดูแลรักษานะครับก็คือระนาดเอกนะครับมาให้พวกเราดูนะครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาระนาดเอกนะครับก็คือเมื่อเราเล่นเสร็จนะครับระนาดจะต้องนะครับปลดผืนระนาดลงจากหูระวิงนะครับด้านซ้ายมือ ของผู้บรรเลงนะครับลงหนึ่งข้าง นะครับ 2. เล่นเสร็จแล้วนะครับใช้ผ้านุ่มแห้งสะอาดนะ ครับเช็ดไปตามตัวเครื่องดนตรีนะครับให้สะอาดนะครับ 3นะครับทำความสะอาดนะครับไม้ตีนะครับหลังตีเสร็จทำความสะอาดไม้ตีนะครับด้วยผ้านุ่มนะครับและเก็บไม้ตีนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ 4. ใช้ผ้าคลุมระนาดนะครับทุกครั้งเมื่อเรา เล่นเสร็จนะครับหรือใช้งานเสร็จนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูแลรักษา เครื่องตีนะครับหรือระนาดที่ครูยกตัวอย่างมาในวันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เครื่องดนตรีนะครับเครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายก็คือเครื่อง เป่านะครับ ครับนักเรียนนะครับสำหรับ การใช้และการบำรุงรักษานะครับเครื่อง เป่านะครับวันนี้นะครับครูยกตัวอย่างนะครับขลุ่ยเปียงอนะครับซึ่งเป็นขลุ่ยไทยนะครับสำหรับการดูแลรักษานะครับเครื่อง เป่านะครับ1นะครับก่อนเป่าและหลังใช้งานนะครับควรเช็ดเครื่องดนตรีนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย นะครับทำไมควรเช็ดหรือเพื่อป้องกันการ เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับเพราะว่าขลุ่ยนะครับเวลาเราเป่านะครับเราเป่าลมเข้าขลุ่ยนะครับก็จะมี น้ำลายเรานะครับเข้าไปตามขลุ่ยนะครับถ้าเราใช้คนเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนแต่ถ้าเราเล่นเสร็จแล้วมีเพื่อนมาเป่าต่อนะครับก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับต่อเพื่อนเพราะว่าน้ำลายเรานะครับแต่ละคนก็จะมีเชื้อโรค อยู่นะครับเพราะช่วงนี้นะครับนักเรียนก็เป็นการช่วงของการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิด หรือโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นนะครับก็อย่า ไปใช้ร่วมกับเพื่อนนะครับ ถ้า มีความสามารถซื้อนะครับก็สามารถ ให้พวกเราซื้อใช้เป็นของตนเองนะครับดีที่สุดนะครับ ต่อไป2นะครับไม่นำเครื่องดนตรีนะครับไปแช่น้ำหรือผึ่งแดดนะครับเพื่อป้องกันการขยาย หรือยึดตัวของไม้นะครับและทำให้เสียงไม่เพี้ยน และป้องกันรอยแตกร้าวนะครับ 3. ไม่นำเครื่องดนตรีนะครับมาเคาะแทนอุปกรณ์อื่นนะครับและไม่ใช้เครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับร่วมกับผู้อื่นนะครับเพราะนะครับจะทำให้เกิดโรคติดต่อ ระบบทางเดินหายใจได้นะครับ 4. ไม่วางเครื่องดนตรีไว้บนที่สูง นะครับเพราะอาจจะทำให้เครื่องดนตรีตกหล่น นะครับและเก็บเครื่องดนตรีใส่ถุงนะครับให้มิดชิดนะเพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าไปในเครื่องดนตรีเรานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การดูแลรักษานะครับเครื่องดนตรีไทยนะครับมีทั้งหมด4ประเภทก็คือเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและก็เครื่องเป่านะครับ ครับนักเรียนนะครับต่อไปนะครับก็คือจะเป็นนะครับการใช้และการบำรุงรักษานะครับเครื่องดนตรีสากลนะครับเมื่อกี้เรา ครูอธิบายการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษาเครื่องดนตรีสากลนะครับสำหรับเครื่องดนตรีสากลนะครับนักเรียนนะครับแบ่งออกเป็นด้วยกันนะ ทั้งหมด5ประเภทด้วยกันนะครับก็คือประเภทที่1ก็คือเครื่องสาย 2 เครื่องเป่าลมไม้ 3 เครื่องเป่าลมทองเหลือง 4 เครื่องตีและ5นะครับเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งเครื่องดนตรีนะครับแต่ละประเภทนะครับจะมี รูปร่างนะครับหรือลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการใช้และการดูแลรักษาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นจึงควรใช้และเก็บรักษา ให้ถูกต้องนะครับเพื่อให้เครื่องดนตรีเรานะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ครับสำหรับ เครื่อง ดนตรีสากลนะครับเครื่องแรกเลยนะครับก็คือเครื่องสายนะครับ ครับนักเรียนนะครับสำหรับเครื่องสายนะครับก็จะมีวิธีการดูแลรักษานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูยกตัวอย่างนะครับเครื่องสายก็คือ ไวโอลินนะครับมาให้พวกเราดูนะครับ สำหรับการดูแลรักษานะครับไวโอลินนะครับ1ก็คือ ตรวจสอบนะครับเครื่องดนตรีก่อนเล่นนะครับว่าสายที่เราเล่นนั้นครบหรือเปล่านะครับและระดับเสียงของแต่ละสายนะครับตรงกับตัวโน้ตหรือไม่นะครับไม่เล่นเครื่องดนตรีนะครับด้วยความรุนแรงนะครับ 2. เครื่องสายที่ใช้คันชัก นะครับเมื่อบรรเลงเสร็จนะครับให้พวกเรานะครับใช้ผ้านุ่มเช็ดนะครับด้านนอกเครื่องดนตรีนะครับและทำความสะอาดคราบยางสนที่ติดอยู่บนสายนะครับเพราะเครื่องดนตรีนะครับประเภทเครื่องสายพวกนี้นะครับก่อนเล่นเราต้องถูยางสนนะครับเพื่อ หาเวลาสีนะครับ มันจะได้เกิดการเสียดสีนะครับทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเล่นเสร็จแล้วควรทำความสะอาดคราบยางสนที่พวกเราถูกับสายนะครับ ต่อไปนะครับ 3. เมื่อใช้เสร็จนะครับให้นำผ้านุ่มเช็ดเครื่องดนตรีนะครับแล้วเก็บใส่กล่องนะครับถ้าไม่มีกล่องทำไงครับให้วางนะครับด้านสาย ด้านที่มีสายนะครับราบกับพื้นนะครับเพื่อป้องกันการคลายเสียงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวล็อกสายนะครับ สามารถคลายสายออกมานะครับ เสียงก็อาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นเสร็จถ้าไม่มีกล่องเก็บก็ให้พวกเราเอาด้านที่มีสายนะครับ วางราบกับพื้นนะครับ ต่อไปนะครับ 4 เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่องให้เรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เมื่อพวกเราใช้งานหรือเล่นเสร็จนะครับ 5 นะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือไม่วางเครื่องดนตรี ซ้อนกันนะครับ ครับนักเรียนสำหรับนะครับเครื่องดนตรีประเภท เครื่องเป่าลมไม้นะครับ วันนี้นะครับครูได้ยกตัวอย่างก็คือ เครื่องนะครับชื่อว่าฟลุต สำหรับการดูแลรักษานะครับก็คือ1นะครับเมื่อนำเครื่องดนตรีออกมาจากกล่องแล้วนะครับนำมาประกอบกันนะครับเป็นลำตัวต้องทำความ ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าฟุตนะครับจะมีพิเศษหน่อยก็คือสามารถแยกส่วนประกอบนะครับ เวลาเราเก็บสามารถถอดออกมานะครับ แยก เก็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลานะครับเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็เมื่อเวลาประกอบนะครับต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ และหลีกเลี่ยงนะครับการจับส่วนที่เป็นแกนของริมนิ้วนะครับ ต่อไปนะครับข้อ 2 หลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับควรซับน้ำลายที่ค้างอยู่ในเครื่องนะครับดนตรีออกให้หมดนะเพราะว่าจะทำให้เครื่องดนตรีนะครับเรา เป็นสนิมได้และผุกร่อนได้นะครับ 3. ใช้ผ้านุ่มเช็ดนะครับภายนอกเครื่องดนตรีและไม่นำเครื่องดนตรีนะครับไปล้างน้ำนะครับและใช้ผ้าเปียกเช็ดนะครับเพราะฟุตนะครับ อาจจะมีตัวปิดนะครับตัวปิดเสียงเรานะครับ เมื่อถ้าเราไปโดนน้ำนะครับจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเครื่องได้นะครับ 4 นะครับ นำเครื่องดนตรีนะครับเก็บใส่กล่องนะครับปิดกล่องให้สนิทเพื่อป้องกันการกระแทกนะครับ 3 นะครับนักเรียนก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ครับนักเรียนสำหรับเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับวันนี้ครูนกยกตัวอย่างนะครับก็คือนำทำเป็ดมาให้พวกเราดูนะครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องลมทองเหลืองหรือทำเป็ดในวันนี้นะครับก็คือ 1. เมื่อนำเครื่องดนตรีนะครับออกจากกล่องนะครับต้องระวังนะครับไม่ให้ลูกสูบ หรือท่อลมกระทบกระเทือนนะครับเพราะถ้าลูกสูบหรือท่อลมคดงอนะครับจะไม่สามารถบังคับเสียงนะครับให้ตรงตามตัวโน้ตได้นะคร เพราะฉะนั้นพวกเรานะครับต้องระมัดระวังนะครับ 2. เมื่อเล่นเสร็จนะครับให้ผู้เล่นเป่าเบาๆนะที่กำพวดนะครับแล้วกดฝาเปิดปิดน้ำลายนะครับเพื่อให้น้ำลายไหลออกจากตัวเครื่องนะครับเครื่องทำเป็ดนี้นะครับเวลาเราเป่าใช่ไหมครับก็จะมีลมทั้งน้ำลายเข้าไปในท่อนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเล่น เสร็จแล้วนะครับก็ต้องเป่าให้น้ำลายที่ค้างในท่อออกนะครับ 3นะครับนำผ้าแห้งนะครับเช็ดตัวเครื่องให้สะอาด นะครับ 4. ถอดกำพวดไปล้างทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จนะครับแล้วใช้ผ้านุ่มเช็ดแห้งนะครับกำพวด และด้านนอกของเครื่องดนตรีนะครับ ไป5นะครับไม่นำเครื่องดนตรีนะครับไปล้างน้ำนะเพราะจะทำให้เครื่องดนตรีเป็นสนิม นะครับและไม่วางเครื่องดนตรีซ้อนกัน นะครับ 6. เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่องให้เรียบร้อย วันนี้ก็คือการดูแลรักษานะครับเครื่องเป่าลมทองเหลืองนะครับ ครับต่อไปนะครับก็คือเครื่องตีนะครับเรียน ครับสำหรับเครื่องตีนะครับก็คือวันนี้ครูยกตัวอย่างมาก็คือนำฉาบนะครับมาให้พวกเราดู นะครับสำหรับการดูแลรักษานะครับเครื่องตีนะครับก็คือ 1 ตรวจสอบเครื่องตีนะครับก่อนเล่นเช่นกลองนะครับควรตรวจสอบหนังกลองให้เรียบร้อยว่า ขาดหรือเปล่านะครับต่อไป2นะครับใช้อุปกรณ์ในการตีให้เหมาะสมกับเครื่องตีนะครับเพื่อป้องกันการชำรุดนะครับ 3. เครื่องตีที่ทำมาจากโลหะนะครับไม่ควรทำความสะอาดด้วยผ้า ที่เปียกนะครับนักเรียน เพราะอาจจะทำให้เครื่องตีนะครับเกิดสนิมได้นะครับเวลาเช็ดก็นำผ้าแห้งนะมาเช็ดไม่ควรนำผ้าที่เปียก นะมาเช็ดนะครับเพราะจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับต่อไป 4 นะครับเก็บเครื่องดนตรีนะครับให้เรียบร้อยนะเพื่อป้องกันการ กระแทกหรือถูกกระทบกระเทือน นะและไม่วางเครื่องดนตรีซ้อนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาเครื่องตีนะครับ ครับต่อไปนะครับเครื่อง ประเภทที่5นะครับเครื่องลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับ ครับสำหรับเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วหรือคีย์บอร์ดนะครับ วันนี้นะครับครูนำเปียโนมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับสำหรับการดูแลรักษาเครื่องประเภทลิ่มนิ้วนะครับหนึ่งเลยนะครับ ต้องตรวจสอบลิ่มนิ้วนะครับก่อนการบรรเลงนะครับ2นะครับ เมื่อใช้นะครับใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดทำความสะอาดลิ่มนิ้วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคราบสกปรกจากเหงื่อเรานะครับ เวลาเราเล่นใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้นิ้วในการเล่นนะครับบางคนก็อาจจะออกเหงื่อออกตามนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หลังเล่นเสร็จเราก็เช็ดนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ก็ป้องกันคราบสกปรกที่ติดกับริมนิ้วของเปียโนนะครับ 3. ไม่นำสิ่งของอาหารมาวางบนเครื่องดนตรีนะครับ และไม่วางของหนักไว้บน ฝาลิ่มนิ้วนะครับ เพราะจะทำให้กดทับนะครับลิ่มนิ้ว อาจจะแตกหรือเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำสิ่งของต่างๆมาวางไว้บน ฝา ปิดนะครับลิ่มนิ้วนะครับ ต่อไป 4 นะครับ เมื่อเล่นเสร็จนะครับควรปิดฝาเครื่องดนตรีทุกครั้งนะครับ หรือคลุมด้วยผ้าเพื่อป้องกันฝุ่นละออง นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับเรียนทั้งหมดนะ5ประเภทด้วยกันสำหรับการดูแลรักษาเครื่องดนตรีประเภทสากลนะครับ มีทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับ เรียนเข้าใจกันหรือเปล่าครับเรียน สำหรับการดูแลรักษานะครับเครื่องดนตรีที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ ด้วยกันทั้งหมด2ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือเครื่องดนตรีไทยนะครับ และก็เครื่องดนตรีสากลนะครับ ซึ่งทั้งไทยและก็สากลก็ มีลักษณะเครื่องที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษานะครับ การบำรุงการใช้การดูแลรักษาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือ ต้อง ดูแลนะครับ ดูแลให้ดีนะครับ และเก็บให้ถูกที่ ตามลักษณะของเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ พวกเราเรียนไปแล้วเข้าใจหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถนะครับเปิดกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับเรียน ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับนำความรู้เหล่านี้นะครับ ไปประยุกต์นะครับใช้กับ สิ่งของอย่างอื่นที่อยู่ในห้องเรียนเราหรืออยู่ที่บ้านเราก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะเป็นต้องเป็นเครื่องตีนะ เราสามารถไปประยุกต์ใช้กับเครื่องอื่นๆได้นะครับ อาจจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันเรานะครับสำหรับวันนี้ครูก็ ฝากให้พวกเรานะครับ ดูนะครับและนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ